อ่านะครับผมตอนนี้ก็นะครับเซียนแหกำลังย้ายบ่อนะครับดูครับเกินสามร้อยไปแล้วนะครับบ่อแรกนะครับผม เอ้ยพี่น้องเอ้ยดูครับย้ายไปบ่อที่สองนะครับอ่าคลิปนี้นะครับบ่อที่สองเด้อนะครับผมฝากกดติดตามให้อุชิตับคนสุรินทร์เหลาด้วยนะครับผมเฮ้ย นี่ครับมันเกินสามร้อยแล้วนั่นน่ะปลาน่ะ ดูครับ นั่นน่ะถึงต้องลากเลยนะครับผม <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยดูครับดูครับอู้อันนี้เกินสามร้อยไปแล้วนะครับผม นะครับตกเฉลี่ยสามบ่อเก้าร้อยบาทก็บ่อละสามร้อยบาทนะครับผม นี่ครับสองผัวเมียนะครับกำลังแบกนะครับ ปลาปุ้มปุ้ยสวยงามมาก นะพี่น้องรอชมบ่อสองเด้อ เอาท่านผู้ชมนะครับผม <laughs> นี่ครับบ่อ วาดบกของแท้เอา <laughs> เอาผู้พันแต้มของเราครับวัดบกของแท้เอายังไงครับเอา เอาอึบ อึบอึบ คนอะไรไม่รู้วัดบกเอาไปแล้วครับ
ดินแตกไงดินแตก
โอ้ ยคือไอ้พี่น้อง
เรากำลังจะบอกว่าบ้านเราแห้งแล้ง
โอ้ยดูพี่น้อง สาวเทียม ดูครับลอกเลยครับพี่น้องดูครับลอกเลยนะพี่น้องอุ้ย นี่แต่งได้อวานบกของแท้เนี่ยอุ้ยพี่น้องเอ้ยดู โอ้ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูบ่อสองแล้วกันนะครับผม สุดสุดยอดครับสุดยอดครับผม ไปแล้วครับนุ่นเปิดอาลาดไปแล้วครับผม โอ้ยดูโอ้นี่ปลึบเลยดูครับพี่น้องคนแบกปลานี่มันเกินสามร้อยไปแล้วนี่นะ เออ
อันนี้เป็นพันนะ
เออมันเป็นพันแล้วนั่นน่ะ เออกระโห้สองตัวเลยพี่น้อง นะครับผมบ่อสองนะครับรอชมความมัน ไปกับอุชิตับคนสุรินทร์ลาวอำเภอปราสาทตัวนะครับผม นี่ดูนะครับผมนะครับเซียนบอกว่าอุ้ยสุดยอดนะครับชอบมากเลยมายราบนี่นะครับ
ยุ่ม
อะไรอะไรแน่นอนนะครับ รอนะครับผม รอการให้สัญญาณของ ผู้จัด หรือว่าคุณนัทนะครับคุณนัท จะให้สัญญาณเซียนแห่ไหม
ให้อ๋อไม่เดี๋ยวให้ให้หัวหน้าเขาดีกว่า
ให้ เออ
นู่นนู่นฝั่งนู้นนู่นเสื้อลายนู่น
นายสนายสรยัตเหรอ หนุ่มรูปหล่อ
นุ่มรูปรอ
อ่าไปแล้วบ่อสองสวยงามอุ้ยนี่ครับก๊อกสี่ก๊อกห้าอุ้ยโดดอุ้ยดอกตะเพียนเลยอุ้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 ยโอ้
ว้ายเคลีย
อุ้ยสยุมสยุมนะครับผมอะไรอะไรแน่นอนนะครับอู้ อู้ตัวใหญ่ครับผมโอ้เอาเอา อุ้ยพี่น้องเอ้
นี่อันนี้เคลียอันนี้อะไรมึง
ย ปาดนี่ก็บอกว่าเด็ดสุดนะครับที่นี่นะครับบ่อนี้นะครับ ตะเพียน ฮะ อือ
ตัดสายอย่างดี
นะครับใส่นี่ครับ แดดนะครับ ใส่ตักตักแดดนะครับใส่เกลือนะครับผมบื้อ อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวจับนะครับตะเพียนนะครับใส่โลก็มีนะครับนินนะครับผม อือ ดูนะครับผมอุ้ยได้นินโบเลยครับคนนี้นะครับผม สองโล อือ น้อง อ่านี่ห้าโลนะครับผม เอ้ยเต่าก็ได้นินก็ได้เว้ย ดูครับนินโบนะครับผม
บอกแล้วปลาแน่นโอ้คนแน่น
นู่นครับ นินโบเลยนะครับผม
ได้หัวเต่า
สุดยอดนะครับผมเอา
พี่กรณ์เห็นเต่า
ไปอีกนะครับผม เอา
ก็ปลากระสูบพลัง
โอ้นี่ครับ อุ้ยดงปลาตะเพียนเลยนะครับนั่นนะครับได้ปุ้มปุ้ยด้วยนะครับนู่นนะครับได้ปลาบึกนะครับผม สุดยอดนะครับบ่อนี้นะครับเอา แหแรกนะครับ รอดูแหสองแหสาม นะครับผม อ่ะพี่น้อง นะครับเราดูนี่ครับสามเจ้าเนี่ยนะครับผม ดูครับปลาตะเพียนเยอะมากนะครับแต่ไซส์ ไซส์เกลือนะครับผม เอาไปตากแดดนะครับไซส์นี้นะครับผม นะครับรอดูนะครับผมรอดูนะครับ แต่ปลานิลนะครับตัวมีแต่บิ๊กๆเลยนะครับผมโอ้ดูฟองครับ เอ้ยนั่นน่ะปลามันมุดโคลนแล้วมุดจับเลยมุดจับ เออ เอารอลุ้นนะครับผม มุดจะอยู่หรือเปล่าครับปลานิลนะครับเมื่อกี้ โอ้ยไม่อยู่นะครับผมปลามันมุดโคลนนะครับ เออ โอ้ปลาตะเพียนนะครับไซส์ เล็กเยอะนะครับผม อู้ถ้าตัวครึ่งโลนี่มันเลยนะนี่ ตัวครึ่งโลตัวโลหนึ่งนี่มันเลยนะครับผมนี่โบสองนะครับผมกับบัตรโอ้ยปุ้มปุ้ยมาแล้วนะเข้าไปด้วยนะครับ ปุ้มปุ้ยมาแล้วครับผม สวยงามนะครับปุ้มปุ้ยนะครับผม
ปานทมปานทม
อุ้ยได้ปลาปลาช่อนด้วยอู้คนอะไรหวานเช้าได้ปลาช่อน
ครับคน
แหคือหวานคือหมานแท้
ของ ของเจ้าของมันเป็นช่อนช่อนด้วยนะ
<laughs> นะครับสุดยอดเลย
เจ้าของมันช่อนช่อนด้วยนะอยากได้ช่อนช่อนอย่างนี้แหละ
เออ เออ วันเสาร์แล้วได้ประชนหนึ่งปลานิลนะครับบื้อ สวยๆเลยนะครับ อ่ะพี่น้อง เอานะจัดเลยฮึบ เอ้ย นี่ โอ้โหพี่น้องดูช็อตเด็ดทั้งนู้นครับ เอา เอา เอาจากโลนะเอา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  ปลาบึก โอ้ยไปแล้วนั่นนะปลาบึกไปแล้วหนึ่งตัวใหญ่ๆอ่านะครับบ่อสองนะครับกับบัตรราคาเก้าร้อยบาทนะครับเฉลี่ยแล้วนะครับตกบ่อละสามร้อยบาทนะครับก็คุ้มนะครับผม นะครับ นี่ครับมาดูนะครับคุณน้า เป็นยังไงบ้างครับผม เอ้ยยังเงียบกริบอื้อว่ะ <laughs> เงียบกริบอื้ออุ้ยนึกว่าจะได้ปลานิลใหญ่นะ อ่ะรอดูเรื่อยๆครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสตับนะครับ เลาะไปเรื่อยๆนะครับสักรอบหนึ่งนะครับผม อืม ฮึบ เอ้ย <laughs> ปลากลัวกล้องครับกล้องไปที่ไหนครับ <laughs> อ่านะครับปลาตะเพียน สวยงามสวยงามเบอร์ทมๆนะเมืองเลย ถ้าตัวสักครึ่งโลเงี้ยเจ็ดแปดขีดนี่ เอา มานบอ มานบอ ฮึบ ฮึบ <laughs> จะบอกว่าปลาไอกล้อง ปลานิลมันมุดอันนี้อยู่นะ ฮะ สองสามแต้มนะครับปลาตะเพียนน้อยนะครับผม เอาโรงกลึงประเสริฐกันช่างนะครับจัดไปครับ <laughs> ไปดีกว่าเดี๋ยวมันไส้ผมเดี๋ยวถีบผมลงน้ำอย่างเงี้ย <laughs> อู้นี่ปลาเด้อพี่น้องนะครับ เป็นถุงๆนะครับผมเฮ้ย สุดยอด ผลประกอบการทางนี้เป็นยังไงครับตึกตักไหม ไม่โดน <laughs> ยี่ดูว่ามีปลานินโบโบย ไปเดินรอบบ่อกันไปเรื่อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม โอ้โหปลาตะเพียนเยอะนะครับแต่ถ้าไซส์ใหญ่นี่แหลมเลยนะครับผม นี่ก็ไซส์ ปลาเกลือนะครับ นี่อาจจะบ่อน้อยนี่อาจจะเด็ดก็ได้นะครับผม เอาไปครั้งแล้วนะครับผม <laughs> นี่แหละ ตึกตักตึกตัก นี่อยู่ในนั้นแหละเชื่อปลานิลใหญ่ เอา นี่พี่น้องนะครับบรรยากาศนะครับโปรสอง นะครับผม สนุกสนานนะครับตามวิถีชีพวิถีพื้นบ้านนะครับผมหว่านแหนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวอุสตับจะ เลาะไปเรื่อยๆนะครับผมขอไปด้วยเด้อนะครับ อ่า ฮึบเอ้ยนี่ครับเรียกว่าวานประจักษ์ยอลเฮ้ยผู้ปันแต้มเอาแล้วเต็มเต็มอย่างนี้ก็เรียกว่าเต็มเต็ม <laughs>
บองอยู่
เต็มเต็มจริงๆนะครับผมครอบแหคนอื่นเต็มเต็ม
โบโบโบ
ทำ
ครบเดียวโบ
ทำอะไรไม่เหมือนชาวบ้านนั่นนั่นนั่นครอบไปแล้วนะ
เฮ้ยถ้าบ้องไอ้กลอนั้นไป โน่นลืมจอนบ้อง
ดูครับผม สุดยอดมากเลยเต็ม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 จริงๆนะครับผมไม่ใช่เต็มธรรมดานะครับ อ่ะ เราชมนะครับเพื่อ
แต่บ้านลืมช้อนเลยกลางหนู เปิดไปเลยพี่เปิดไปเลยสาวแต่เองให้ได้ ลูกปลาพันปลาจ้า
โอ้ นะครับปลาบึก ทีมงานโอ้มันใหญ่กว่านู่นแล้วนั่นน่ะ
ใหญ่ใหญ่กว่ารู
อืม ทีมงานน้องนัทนะครับผมวันนี้นะครับหมันนะครับ ช่างเอกบอกว่าโอ้ลวกจิ้ม อ่าก็บอกเมนูมาแล้วนะครับบอกว่าลวกจิ้มนะครับ นะครับหาผักเยอะๆก็ว่าเฮ้ยผู้จับต้องไปกินลวกจิ้มกับ ต้องเอกเรือยาวแล้วนะครับผมเฮ้ย นี่ครับคนนี้ครับเต็มเต็มนะครับผมนี่ครับเต็มเต็ม <laughs> ครอบไปเต็มเต็มสุดยอดเลยนะครับผู้พันแต้มนะครับผม เอ้า หนุ่มน้อยก็มีแหนะครับเอามาโชว์อุสตับตัวนี้หน่อยแล้ว นั่นไปแล้วแล้วแล้ว มีแหน้อยด้วยนะครับผม อ่ะ <laughs> นี่นะครับผลงานนะครับของเซียนแหนะครับผม เอา เดินเลาะไปพี่น้อง เดี๋ยวมาหา ล่ม หลบอยู่แถวนี้นะครับ เอ้ยได้กี่ตัวแล้วผู้บ่าวน้อยเนี่ยนะ ได้ตัวเดียวอือปลานิลเนาะ ใส่โลนะครับโลกว่า โลขีดโลสองขีดอ้วนตับเลย หวานนี่แล้วผู้จับจะดูแล้วเร็วยูโยนไปไกลๆอ่ะ ดังอ้ายเลย โอ้ปลาใช่ไหมนี่
แหครับ
<laughs> เออเอา ชมไปเรื่อยๆนะครับเลาะไปเรื่อยๆนะครับผมอ่านี่คือ บ่อสองนะครับผม อ่าครับผม ความมันนะครับวันนี้ <laughs> นะครับ บ่อสองนะครับผมอ่าหว่านแหบัตรเก้าร้อยบาทนะครับสามบ่อนะครับเฉลี่ยไปตกบ่อละสามร้อยบาทนะครับผม นี่ครับผลงานนะครับของแต่ละท่านนะครับผม ถือว่าโอเคนะครับสุดยอดนะครับก็อุชตับลาไปก่อนเด้อนะครับรอชมนะครับอีกบ่อหนึ่งนะครับเป็นคลิปถัดไปเด้อนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับบ่อที่สามโอเคครับผมกดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ